ตอนที่สิบสามร้านเรามิรับซื้อหมูป่า พวกเรามาดูเร็วสตรีที่มากับท่านเย่นั่นใครกันน่า ทั้งรูปร่างหน้าตาหน้าอกหน้าใจช่างน่าหลงไหลเสียจริงๆ ใช่ใช่สตรีนางนี้ช่างงดงามยิ่งนัก ความงามของนางเทียบเคียงกับท่านเซียนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนก่อนหน้านี้ได้เลยนะเนี่ยแค่มิมีท่าทางเหมือนเซียนเท่านั้นเอง พวกเจ้าว่าใช่ภรรยาของท่านเย่หรือเปล่า ใช่แล้วข้าเห็นมาตั้งแต่สองวันก่อนแล้วอาจจะเป็นไปได้นะ เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นทันทีที่เย่ฉางชิงและเยี่ยนปิงซินปรากฏตัว เย่ฉางชิงที่เดินเอามือไพล่หลังอยู่ด้านหน้าทำราวกับมิได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์นั้นแต่เยี่ยนปิงซินกลับต่างออกไป นางเป็นผู้บำเพ็ญพรตขั้นสร้างหลักฐานประสาทสัมผัสทั้งห้าคล่องแคล่วว่องไวจึงได้ยินหัวข้อสนทนาของชาวเมืองได้อย่างชัดเจน เมื่อได้ยินก็ทำให้แก้มแดงปลั่งราวกับลูกตำลึงสุกขึ้นมาอย่างมิรู้ตัวแต่นั่นยิ่งทำให้นางดูงดงามและมีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก หากเป็นในยามปกติเยี่ยนปิงซินคงสั่งให้ลูกน้องของนางไปตำหนิหรือสั่งสอนคนพวกนี้อย่างมิลังเลแต่ตอนนี้กลับหาได้เป็นเช่นไม่ ยอดฝีมือที่เดินอยู่ด้านหน้านางยังมิแม้แต่จะสนใจ แล้วเหตุใดนางต้องใส่ใจเสียงนินทาเหล่านี้ด้วยเล่า อีกทั้งสองวันมานี้การได้พูดคุยกับยอดฝีมือผู้อ่อนโยนท่านนี้ทำให้นางรู้สึกชื่นชมเขาด้วยใจจริง ทั้งๆที่เป็นยอดฝีมือผู้แข็งแกร่งแต่กลับถ่อมตนยิ่งนักนอกจากจะเป็นคนง่ายๆแล้วยังมีความอดทนต่อเรื่องต่างๆได้ดีอีกด้วย หากได้รับความรักความใส่ใจจากยอดฝีมือท่านนี้ต่อให้นางต้องอยู่ปรนนิบัติเขาเยี่ยนปิงซินก็จะมิตำหนิเขาแม้แต่น้อยและต่อให้นางเป็นสาวใช้คนหนึ่งของเขานางก็จะมิลังเลเลย ส่วนฐานะภรรยาที่ชาวบ้านพูดถึงนั้นนางมิกล้าแม้แต่จะคิดเสียด้วยซ้ำต้องเป็นสตรีที่งดงามและปราดเปรื่องถึงเพียงใดกันถึงจะเหมาะสมกับยอดบุรุษเช่นนี้ คิดถึงตรงนี้เยี่ยนปิงซินก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองแผ่นหลังของคนที่อยู่ตรงหน้า นางทำได้เพียงลอบคิดภายในใจว่ามิรู้ว่ายอดบุรุษที่อ่อนโยนเช่นท่านเย่จะมีภรรยาที่งดงามเพียงใดกัน เยี่ยนปิงซินแม้จะรู้ว่าตนนั้นมีคู่ควรกับยอดคนตรงหน้าท่านนี้แต่ในฐานะสตรีผู้หนึ่งแล้วก็อดที่จะใฝ่ฝันถึงมิได้ ท่านลุงซุนข้าขอหมูสามชั้นสองช่างเย่ฉางชิงเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้มเมื่อเดินไปถึงหน้าร้านคนขายเนื้อซุน คนขายเนื้อซุนมิได้ตัวสูงมากนักแต่ทว่ากลับมีร่างกายที่กำยำทั้งตัวของเขาเต็มไปด้วยมัดกล้ามเฉกเช่นคนทำงานหนัก แม้บนใบหน้าของเขาจะมีรอยแผลเป็นอยู่แต่ใบหน้ากลมป้อมนั้นมักจะมีรอยยิ้มอ่อนโยนอยู่เสมอจึงทำให้เขาดูเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมิน้อย คนขายเนื้อซุนเหลือบตามองเยี่ยนปิงซินที่อยู่ด้านหลังของเย่ฉางชิงก่อนจะหัวเราะเบาๆท่านเย่ท่านไปแต่งภรรยามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ภรรยาเย่ฉางชิงนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนจะเหลือบตามองเยี่ยนปิงซินที่อยู่ข้างๆพลันส่ายหน้าออกมายิ้มยิ้มท่านลุงซุนเข้าใจผิดแล้วคุณหนูเยี่ยนนางเป็นแขกของข้า นางเพียงมาพักกับข้าชั่วคราวเท่านั้น คนขายเนื้อซุนพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มก่อนจะเฉือนเนื้อชิ้นใหญ่ส่งให้เย่ฉางชิงแต่มิวายที่จะส่งเสียงกระซิบหยอกล้อว่าท่านเย่สตรีแถวนี้ล้วนแต่หยาบโลนข้าเกรงว่าร่างกายท่านคงจะรับมิไหวหรอกกระมัง คุณหนูท่านนี้ดูก็รู้แล้วว่ามิใช่คนธรรมดาทั้งยังงดงามถึงเพียงนี้ข้าว่าท่านลองคิดดูหน่อยก็ดีนะความจริงแล้วผู้ชายกับผู้หญิงนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว รับมิไหว หมายความเช่นไรที่บอกว่าร่างกายข้าจะรับมิไหวกันนะ เป็นบุรุษห้ามพูดคำว่ามิไหวออกมาเป็นอันขาด ได้ยินดังนั้นสีหน้าของเย่ฉางชิงก็เข้มขึ้นมุมปากกระตุกอย่างห้ามมิอยู่ หากมิใช่เพราะมิมีรากวิญญาณแถมเป็นผู้ทะลุมิติที่มิมีดัชนีทองคำหลักก็ข้าจะอัดสั่งสอนเสียให้เข็ด แต่ด้วยฐานะของตัวเองเย่ฉางชิงจึงทำได้เพียงควักเงินสองตำลึงจากอกเสื้อออกมาวางบนเขียงก่อนจะส่งยิ้มให้คนขายเนื้อซุนแล้วหมุนตัวเดินจากไป ปัง เย่ฉางชิงเดินจากไปเพียงมิกี่ก้าวก็มีสตรีรูปร่างกำยำคนหนึ่งเดินออกมาจากด้านในร้านเตะเพียงครั้งเดียวก็ทำให้คนขายเนื้อถึงกับทรุดลงไปกองกับพื้นอย่างง่ายดาย ซุนหมาจือเมื่อครู่เจ้าพูดอะไรกับท่านเย่ ฮูหยินของข้าข้ามิได้พูดอะไรเลยนะ ซุนหมาจือเจ้าคิดว่าข้าหูหนวกตาบอดงั้นหรืออะไรที่เรียกว่าสตรีแถวนี้หยาบโลนเจ้าเองแค่ขึ้นเตียงก็อ่อนปวกเปียกแล้วยังมีหน้าไปสอนท่านเย่อีกงั้นหรือ ฮูหยินเจ้าฟังข้าอธิบายก่อนสิ อธิบายกับผีน่าสิข้ากำลังคิดว่าจะแนะนำลูกสาวของน้องเขยของน้าสามบ้านข้าให้ท่านเย่อยู่แล้วเชียวแต่เจ้ากลับมาพูดจาหยาบคายต่อหน้าท่านเย่เช่นนี้ได้วันนี้ข้าจะตีขาเจ้ารวมถึงขาที่สามของเจ้าให้หักเลยคอยดู ฮูหยินเจ้าเข้าใจข้าผิดแล้ว ฮูหยินเจ้าอย่าเตะตรงนั้นนะนี่เป็นของสำคัญในการสืบทอดวงตระกูลอีกอย่างตอนนี้พวกเรายังมิมีลูกกันเลยนะ ฮูหยินเจ้าเตะข้าเธออย่าใช้มีดเลยนะ ฮูหยินข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วจริงๆเรามีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันเถอะนะ ชั่วขณะหนึ่งทั้งเมืองเสี่ยวชือจึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เมื่อซื้อเนื้อเสร็จเยี่ยนปิงซินและราชันทมินก็เดินตามหลังเย่ฉางชิงกลับไปที่ร้านขายของชำเดินไปอีกเพียงมิกี่ก้าวเย่ฉางชิงก็ลดฝีเท้าลงแล้วหันมาเอ่ยพร้อมรอยยิ้มว่าคุณหนูเยี่ยนชาวเมืองเสี่ยวชือเป็นคนซื่อพวกเขาคิดเช่นไรก็พูดออกมาเช่นนั้นบางเรื่องหวังว่าท่านจะมิเก็บไปคิดมากหรอกนะ เยี่ยนปิงซินชะงักไปเล็กน้อยแววตาเผยให้เห็นถึงความผิดหวังแต่ไม่นานก็หยักหน้าพร้อมเอ่ยว่าท่านเย่คิดมากไปแล้วปิงซินมิสนใจที่พวกชาวบ้านพูดกันหรอกเจ้าค่ะ เช่นนั้นก็ดีแล้วเย่ฉางชิงจึงพยักหน้าให้พร้อมรอยยิ้ม เยี่ยนปิงซินยิ้มออกมาฝืดเฟื่อนขณะเดินตามเย่ฉางชิงไป ใช่แล้วคุณหนูเยี่ยนท่านบอกว่าอีกมิกี่วันคนที่บ้านท่านก็จะมาตามหาท่าน ข้าเองมิได้มีของดีอะไรที่จะใช้ต้อนรับเลยเช่นนั้นข้าจะทำอาหารขึ้นชื่อของบ้านเกิดข้าให้ท่านลองชิมดูเป็นอย่างไร เช่นนั้นก็ต้องรบกวนท่านเย่แล้วเจ้าค่ะ ที่บ้านเกิดข้ามีประโยคหนึ่งกล่าวว่าผู้ที่ผ่านมาล้วนเป็นแขก ดังนั้นการต้อนรับแขกก็เป็นเรื่องที่สมควรอยู่แล้ว เย่ฉางชิงและเยี่ยนปิงซินต่างเดินไปพลางคุยกันไปพลาง จนกระทั่งทั้งคู่เดินมาถึงถนนที่เป็นที่ตั้งร้านขายของชำก็พบว่ามีบุรุษรูปงามผู้หนึ่งยืนอยู่ที่ด้านหน้าร้านขายของชำบุรุษผู้นั้นสวมชุดผ้าไหมสีเขียวอ่อนผมของเขายาวลงมาประบ่าบวกกับคิ้วคมเข้มที่พาดเฉียงเหนือดวงตาที่งดงามนั้นทำให้เขาดูแตกต่างจากคนธรรมดามากทีเดียว เพียงแต่สิ่งที่ทำให้เย่ฉางชิงและเยี่ยนปิงซินรู้สึกสงสัยก็คือใบหน้าที่งดงามของชายหนุ่มผู้นั้นกลับซีดขาวคิ้วเข้มพาดเฉียงคู่นั้นขมวดเข้าหากันแน่นท่าทางราวกับกำลังพิศวงอะไรบางอย่าง คุณหนูเยี่ยนท่านรู้จักชายผู้นั้นหรือไม่ เย่ฉางชิงขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะหันไปถามเยี่ยนปิงซิน คิ้วเรียวของเยี่ยนปิงซินก็ขมวดขึ้นเล็กน้อยเช่นเดียวกัน นางพิจารณาบุรุษผู้นั้นตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะส่ายหน้าออกมาเบา ฮ่าฮ่า ในความคิดของนางบุรุษผู้นี้มีลักษณะองอาจห้าวหาญดูก็รู้ว่าจะต้องมิใช่คนธรรมดาอย่างแน่นอน แต่หากเทียบกับผู้อาวุโสเย่ที่อ่อนโยนแต่มีความลึกล้ำเหลือกำหนดผู้นี้แล้วช่างแตกต่างกันราวกับแสงสะท้อนจากเมล็ดข้าวสารกับแสงที่สาดส่องจากจันทราไหนเลยจะเทียบเคียงได้ หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงและเยี่ยนปิงซินก็รีบก้าวไปยังร้านทันที เมื่อทั้งสองเดินเข้ามาใกล้จะถึงร้านแล้ว จึงได้เห็นว่าภายในร้านมีสภาพที่แปลกไป ภายในร้านตอนนี้กลับมีหมูป่าหลายตัวนอนกองอยู่ที่พื้นแต่ละตัวมีรูปร่างใหญ่โตถึงขนาดเรียกว่าเจ้าแห่งหมูป่าก็คงได้โดยที่ด้านบนบริเวณที่พวกมันนอนกองอยู่นั้นมีภาพราชันทมิฬแขวนอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชั่วขณะหนึ่งเย่ฉางชิงรู้สึกงงงวยไปหมด พี่ชายข้าว่าท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะร้านของเรามิรับซื้อหมูป่าหรอกนะ เย่ฉางชิงเอ่ยกับบุรุษผู้นั้น ช่างเป็นหน่วยวัดน้ำหนักของจีนหนึ่งช่างครึ่งกิโลกรัม